ตอนนี้บก.อยู่ที่ร้านดังนะครับแถวย่าน จะเรียกว่าย่านอะไรเนี่ยแถววัดเมืองกายนะครับชื่อร้านลาบบังเกอร์ครับ นี่ครับทุกอย่าง10 บาท ลาบบังเกอร์นะครับมีลาบหมูดิบลาบหมูสุกลาบเนื้อโอ้เยอะแยะนะครับ นี่
ดูดีๆกุ้งสวายมันหมดอ่ะทำให้มันน้องย้าย
ร้านเปิด 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับหยุดวันจันทร์ก็ขับเรื่อยๆมานะครับเลยค่ายกาวิระค่ายกาวิระอยู่ขวามือนะครับแม่น้ำปิงอยู่ซ้ายมือนะครับร้านก็จะอยู่นี่ครับ เป็นร้านเล็กๆนะครับมีความโด่งดังนะครับทุกอย่าง10 บาทนะครับนี่ครับ
ทีนี้กลับบ้านไหมคะเมนูที่สองนี่นะจ๊ะ
นี่แอปกุ้งก็มีแอปปลาซิวแอปหมูหมูกระจกนะครับแอปอ่องออ่องอนี่แปลว่าสมองนะครับ
น่ารักจัง
ข้าว
สั่งอะไรไปบ้างเนี่ยครับ ลาบบังเกอร์มี
อันนี้ไส้อั่ว
ไส้อั่วนี่10 บาท10
ลาบหมูใช่
บาท 10 บาท10 บาทนะ
นี่แกงอ่อมเนื้อ
แกงอ่อมเนื้อมีเครื่องในไหม
อันนี้คอหมูย่าง
ข้าวหมูย่าง10 บาทนะ
อันนี้ไข่ปาล์ม
ไข่ปลา
อันนี้แอปอองออยู่กินไม่ได้หรอก
อ๋อเอาไปเลยสมอง
อันนี้แคบหมู
ทุกอย่าง10 บาท10 บาท
ไข่ปาล์มของเด็กน้อยเอาไปให้มัน
มันไม่ใช่อีสานนะมันไม่มีส้มตำนะ
ไม่มี
ตกลงไม่กินเหมือนมาแย่งทำไมเนี่ย
เอ้ากินดิบอกตอนไหนว่าไม่กิน
มันมีแอปไปนี้ด้วยเหรอ แอปกุ้ง
เอาไหม
เอาแอปกุ้ง ผมก็เอา
เดี๋ยวไปเขียนตรงนู้น
ซุปเปอร์ตีนไก่มาลองชิมนะ ห่อหมกกุ้งก็มีเหรอ
นั่นน่ะ
ไข่ต้ม
เมนูอยู่ติงเสาอะที่เสาอะ
น้ำ รู้แล้วไปสั่งเลยน้ำพริกมีไหม
น้ำพริกไม่มีนะ
แกงอ่อม เอาข้าวเหนียวไปติ๊บหนึ่งนี่มึงแย่งกินเนี่ยผมบอกไม่กิน
เออเอสั่งไปสองนะ
ยังไม่ได้พูดเลย
หรอ
สั่งไปสองนะผมใส่ลืม เดี๋ยวเอามาอีกสองเลย
เอา ซุปเปอร์ตีนไก่ด้วยมีลาบดิบหมูเนื้อด้วย
แมว
แมวไม่ไหว
10 บาทขายได้ไงอ่ะดิบอ่ะ
ประมาณนั้นนะ
ไงแกงออมละหมอ
กินได้
ทึ่งตรง10 บาทขายได้ไง
ขายมากเดี๋ยวหมดนะ
อ๋อแอบอองอยังอยู่แน่นอนอองอแปลว่าอะไรครับ
สมอง เอาไว้ กินมาไว้สมอง
จะได้มีสมอง ไปเขียนดิ
เดี๋ยวล้างมือแล้วไปเขียนเองไหมไปหยุดถ่ายแล้วไปเขียน สนับสนุนโดยโตโยต้าชัวร์จังหวัดเชียงใหม่คิดจะซื้อรถยนต์โตโยต้ามือสองต้องที่โตโยต้าชัวร์เชียงใหม่ 053-273-000